สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพริ้งเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพริ้งเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยที่ช่วยติดตามช่องใหม่ของพิงนะคะ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 32 แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถ 4 ประตูยกสูงสีดำนะคะ มาพร้อมกับ CARRYBOY นะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะ เป็น Isuzu D-max Hilander 4 ประตู 3.0Z นะคะ ปี 2019 คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ สีดำสุดหล่อดุดันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 639,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปชมในส่วนของรายละเอียดต่างๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้อีซูซุนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ทุกอย่างเดิมๆไปเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวจะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ คุณลูกค้า ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดถังน้ำมันแล้วก็ห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้ากระจกพับไฟฟ้า มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สังเกตเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนขับนะคะ จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้านี่ กดได้ตามสบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้ากว้างขวางมากนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ คุณลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ที่อยู่ด้านล่างฝั่งนี้เลย นี่เลยนะคะ หน้าจอสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 170,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ วิทยุเสียงดังฟังชัดนะคะ ใช้งานได้ตามปกติ ตรงพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะคะ คุณลูกค้าบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า มีเครื่องมือถุงเขาเรียกว่าอุปกรณ์ต่างๆครบเลยนะคะ คุณลูกค้าคำแนะนำเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ช่องด้านบนสามารถใส่ของได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ นี่ใช้งานได้ตามปกติอ่ะเปิดกลับนี่นะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ กระจกนะคะนี่กระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า นี่เลยนะคะ นี่นะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของภายใน ผู้โดยสารกันบ้างนะคะมือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะคุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัดได้สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยเรียงรายเลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายมาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้ามีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะคะ คุณลูกค้าฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีตัวห้อยสินค้ามาให้นะคะ มีที่พิงแขนตรงกลางมาให้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นคือของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ EP นี้ห้ามพลาดกันเลยนะ ให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆว่ารถบอดี้เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถแบบ ติด Carryboy 4 ประตูยกสูงก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ดูในส่วนของตัวน็อตเดิมนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ยางได้เป็นยางเดิมๆนะคะ คุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์แล้วก็ Carryboy กันเลยนี่นะคะ คุณลูกค้าแม็กไลเนอร์ของเขานี่ก็เดิมๆมาเลยนะคะ มาพร้อมกับ Carryboy นะคะ คุณลูกค้าไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นมือจับแบบโครเมียม แล้วก็มี กล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เปิดให้ลูกค้าเห็นเลยนี่ เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ถลอกนะคะบอดี้เดิมๆแน่นอน นะคะสำหรับคันนี้นะ ดูในส่วนของแม็กไลเนอร์เดิมๆนะคะ คุณลูกค้ายางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะแคบยกสูงติด Carryboy นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max Hilander 4 ประตูนะคะ 3.0Z นะคะ ปี 2019 คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ สีดำดุดันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 639,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ตามพิงมาเลยค่ะเดี๋ยวพิงปิดประตูก่อน นี่นะคะ ปุ่มเปิด ตามนี้มาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้ารอยเมคอัพต่างๆนะคะ แบตเตอรี่แผ่นเพจนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตตัวน็อตนะคะ จุกยางต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ Isuzu D-max Hilander 4 ประตูนะคะ 3.0Z ปี 2019 สีดำคันนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 170,000 กิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 639,000 บาทนะคะ ย้ำอีกทีนะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 639,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ